สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ดาวค่ะ
ฟอร์ดครับผม
ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการยุคทองของการเลี้ยงไหม มาพบปะพูดคุยกับครูส่งเสริม ฟังนานาสาระจากหม่อนไหมที่ทำให้ท่านนะคะ จะได้เทคนิคดีๆในการเลี้ยงไหม เพื่อให้ได้รายได้ดีๆ รายได้งาม รวมถึงไขข้อสงสัยตอบคำถามคาใจวัยรุ่น ที่พวกเราพร้อมตอบทุกคำถามค่ะ
แน่นอนครับพี่ดาววันนี้ก็เป็นอาทิตย์ที่สองแล้วนะครับที่เราพบกัน
ใช่ค่ะ อ่าฮะ
อ่าก็ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมพี่ดาวครับก็จะเป็นการพูดคุยนะครับอ่าแนะนำเกษตรกรที่จะที่เลี้ยงไหมอ่าเราก็จะเลี้ยงไปพร้อมๆกันเลย
ค่ะ อ่าฮะ ใช่สำหรับไหมรุ่นที่เรานำมาให้ความรู้เนาะจะเป็นไหมรุ่นฟักสามตุลา
นะครับ ใช่
แต่สำหรับเกษตรกรท่านอื่นที่เป็นรุ่นฟักอื่นๆนะคะก็สามารถส่งคำถามมาใต้โพสต์นี้ได้เลย
ครับ อ่า ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายนะครับพี่ดาวเราจะกลับมาตอบคำถามที่เป็นอ่าเกษตรกรทั้งหลายที่คาใจมันเกิดจากอะไรเนาะอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวช่วงท้ายนะครับพี่ดาวขออนุญาตเป็นช่วงท้ายเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามแต่ว่าถ้าในระหว่างเนี้ยถ้า
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
อ่ามีคำถาม
ค่ะ
อย่าปล่อยให้คาใจอยู่ครับส่งเข้ามาได้เลยครับส่งเข้ามาได้ก่อนเลยนะครับไม่ต้องรอเป็นช่วงท้ายของรายการก็ได้นะครับพี่ดาว
ใช่ ใช่ค่ะสามารถส่งมาได้ตลอดเลยนะคะ ก่อนจะไปฟังสาระดีๆจากฟอร์ดและดาวนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ แม่ยกทั้งหลายนะคะ <laughs> ขอกำลังแรงใจในการกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อให้เกษตรกรนะคะ หรือผู้ที่สนใจนะคะ ได้ฟังสาระดีๆไปพร้อมๆกันค่ะ
ใช่ครับพี่ดาวอ่าวันนี้เราหายไปสองวัน
อือฮึ เราหายไปสองวัน
<laughs> ลืมหรือยังเนาะ
<laughs> ลืมหรือยังว่าวันนี้ใหม่วัยอะไรนะ
อ่าเราขออนุญาตทวนนิดนึงพี่ดาวตั้งแต่วันศุกร์ที่เราเจอกันครั้งสุดท้ายเลยนะครับอ่าก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมการเพื่อให้ไหมเข้าวัยสี่ใช่ไหมครับแสดงว่าตอนนี้ไหมของเกษตรกรรุ่นนี้ก็จะเข้าสู่วัยสี่ละ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ อือฮึ ใช่
เรียบร้อยแล้วครับเตรียมพร้อมสำหรับการ
อ่ะฮะ
Joy to Sleeping ครับพี่ดาว
<laughs> มันจะนอนอีกแล้วค่ะ
ใช่ครับวันนี้นะครับเราก็จะพบว่าไหมของเกษตรกรที่เป็นรุ่นนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับบางส่วนก็จะเริ่มนอนละ
<laughs> ใช่
บางส่วนก็ยังไม่ได้นอนนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าการเตรียมการสำหรับไหมนอนไหมวัยสี่ที่นอน
อือฮึ ไหมไว้สี่ที่จะนอนค่ะ
ใช่ครับเราจะจัดการยังไงแล้วเราก็จะเตรียมยังไงอันดับแรกเลยเนี่ยพี่ดาวเราต้องคุยกันก่อนว่าเอ๊ะไหมวัยสี่ที่นอนเป็นยังไง
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
โดยลักษณะของเขานะครับโดยปกติแล้วเนี่ยฟอร์ดก็จะบอกว่าไหมวัยสี่ไหมที่มันนอนเนี่ยครับพี่ดาวมีลักษณะเหมือนกันเลยพี่ดาวพอจำได้ไหมครับว่าไหมที่นอนเป็นยังไงนะครับ
อือฮึ ไหมนอน ปากเขาจะนิ่ง เอ้ยไม่ใช่ เขาจะนิ่ง
หนึ่งครับ
<laughs> แล้วก็ ปากเขาจะหดหด
หดลงอ่าข้อที่สอง
อ่าหดลงใช่ แล้วก็เขาจะแบบเกาะ เขาจะมีแบบใยเกาะที่ใบหมอนอ่าใช
เกาะ อ่าเขาจะเริ่มสร้างใยครับผม่ ถูกต้องครับพี่ดาวอ่าดูจากลักษณะพี่ดาวเห็นไหมสองกลุ่มนะครับตอนนี้เกษตรกรเห็นนะครับถ้าใครไม่เห็นอาเม้นบอกหน่อยนะครับ
<laughs> พอดีพวกเราเห็น
<laughs> ว่ามันวางอยู่หน้าฟอร์ดเองครับฟอร์ดก็เลยเห็น
<laughs> ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราจะเห็นไหมอยู่สองกลุ่มนะครับอ่าไหมกลุ่มนี้ อ่ากับไหมกลุ่มนี้อ่าฟอร์ดใช้คำว่ากลุ่มกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่หนึ่งละกันครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สองอ่าพี่ดาวลองเดาได้ไหมครับว่ากลุ่มไหน
อือฮึ อ่าฮะ
มีปากมีปากมีปากไอตัวใหญ่อยู่เห็นไหมครับกลุ่มฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ที่นอนแล้ว
ถ้าสังเกตจากใบหม่อน นี่
อ่า
เราเอาความรู้จากครูฟอร์ดมานะคะคุณเราเอาความรู้จากน้องฟอร์ดมานะคะเอ่อฝั่งที่อยู่กับพี่ใหญ่นี่นะคะ พี่ใหญ่นอน เพราะว่าไม่มีใบหม่อน
จริงเหรอ
<laughs> เพราะว่าไหมนอนจะไม่กินใบหม่อนนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ เป็นไหมที่ใกล้จะนอน
ถูกต้องครับพี่ดาว
เน่
ปรบมือให้พี่ดาวหน่อยครับ
<laughs> ขอกำลังแรงใจจากแม่ยกหน่อยค่ะ
อ่าเราจะเห็นว่าสังเกตนะครับลักษณะของอาการไหมนอนเนี่ยนะครับอ่าถ้าเราลองมองฝั่งนี้ก่อนนะครับลักษณะก็คืออ่าตัวไหมเห็นไหมครับจะชูคอขึ้นแบบนี้นะครับ
อือหือ
อ่าลักษณะก็คือจะไม่จะไม่ขยับแล้วนะครับจะอยู่นิ่งๆแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ
นิ่งมาก
เวลาเราไปกวนเขาเนี่ยเขาจะสายแค่หัวนะครับ แล้วก็มันก็จะมีเส้นใย ตอนนี้เรายังไม่เห็นเส้นใยเขาเนาะครับแต่ว่าถ้ามองจริงๆอาจจะเห็นนะครับ
อือฮึ
ส่วนท้ายของเขาตรงนี้ครับจะยึดติดกับเส้นใยของเขาไว้นะครับ
อือฮึ
อ่า ทีนี้เรามาดูฝั่งที่ไม่นอนครับ ฝั่งนี้เห็นไหมครับ เขายังมีการขยับอยู่เห็นไหมครับ
หาใบหม่อนกิน
อ่ายังหาใบหม่อนกินอยู่ เพราะตอนนี้คืออ่าเราต้องโทษอ่าพี่ตุ๊กเนาะเพราะพี่ตุ๊กอ่ะไม่ไม่ปรับสภาพน้องใบหม่อนก็เลยแห้งนะครับ
อือฮึ <laughs> ใบหม่อนแห้งแล้วโทษเราโทษคนอื่นหมด
<laughs> เราไปโทษตัวเองครับ
<laughs> เราไม่โทษตัวเอง
นะครับ ตอนนี้ก็คือน้องยังกินไม่อิ่มนะครับก็คือน้องก็ยังไม่นอนนะครับตอนนี้น้องพยายามหาที่กินอยู่นะครับ
อือฮึ ค่ะ อือฮึใช่ค่ะ
โอเคครับ ถ้าลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนนี้พี่ดาวเราแยกไหมนอนไหมตื่นได้แล้วครับ
อือฮึ
เรื่องที่เกิดขึ้นต่อก็คือว่าแล้วเราจะจัดการยังไงกันต่อ
ค่ะ
อ่ะในกรณีแรกนะครับ ถ้าไหมมันยังไม่ได้นอน หรือว่ามันนอนแหละแต่มันนอนไม่มาก
อือฮึ ค่ะคือยังไม่เสมอกันอ่าฮะ
อ่ะเรา ถูกต้องครับ เราแนะนำให้หนึ่งก็คือมีการขยายผืนผ้าก่อน เอ๊ะเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนพี่ดาว เราลืมย้ำไปตั้งแต่วันศุกร์ วันศุกร์เราก็ลืมพูดเรื่องนี้นะครับว่าก่อนการเลี้ยงไหมเนี่ยก่อนการเข้าไปข้างในเนี่ยเราต้องทำอะไรก่อนครับพี่ดาว
ใช่ กินร้อนช้อนกลางล้างมือ <laughs> ต้องทำความสะอาดตัวเองนะคะก่อนเข้าโรงเลี้ยงไหมทุกครั้งอันนี้ขอย้ำเลยนะคะทุกครั้งนะคะควรจะทำความสะอาดร่างกายของผู้เลี้ยงเนาะของตัวเกษตรกรเองด้วยการล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดนะคะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ถูก
มือค่ะไปล้างด้วยน้ำคลอรีนเนาะเพื่อให้มันแบบสะอาดอย่างหมดจด
คอรีนใช่ครับ ถูกต้องครับอ่ะ
อ่าฮะค่ะ
หลังจากนั้นครับเราก็จะเข้าไปดูในโรงเลี้ยงของเรา
อือฮึ
ถ้าในกรณีวันนี้ถ้าแบบเมื่อคืนฝนตก
ค่ะ
อ่าความชื้นสูง
ค่ะ
สิ่งที่เราจะควรจะทำก็คือเราควรลดความชื้นในกองหรือว่าชั้นเลี้ยงของเราก่อนโดยการโรย
อ่าฮะ ค่ะใช่ ปูนขาวค่ะ
ปูนขาวครับอ่าเราจะโรยปูนขาวก่อนในการเลี้ยงนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะลดความชื้นลงก่อนนะครับหลังจากนั้น
<laughs> จำได้แม่น <laughs> ค่ะ อือฮึ
เราจะเริ่มทำการขยายพื้นที่
ขยายพื้นที่ค่ะ
จากเดิมพี่ดาว เรามีอยู่ยี่สิบสี่
ยี่สิบยี่สิบแปดยี่สิบแปด
อ่ะยี่สิบแปดผืนขอโทษครับอ่า
น้องฟอร์ดคะวันนี้อย่าพูดตัวเลขเยอะนะคะห้ามเด็ดขาดนะคะ
<laughs> ยังไม่บ่ายสามครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปเป็นอาจารย์นะ <laughs> ถ้ามันออกมาจริงๆนี่ผ้าสามสีต้องมาแล้วนะ
จากเดิมนะครับยี่สิบแปดผืนตอนนี้เราจะมีการแนะนำให้ขยายพื้นที่เพิ่มเป็นสามสิบหกผืนผ้านะครับด้วยเหตุผลก็คือว่าอย่างที่เราเคยบอกไปตั้งแต่วัยสามนะครับก็คือว่าไหมที่กำลังจะนอนเนี่ยเขาต้องการอากาศที่ค่อนข้างที่จะดีใช่
อ่าฮะ ใช่ค่ะ อือฮึค่ะ ค่ะ ถ่ายเทค่ะได้สะดวก
มีออกซิเจนค่อนข้างเยอะเพราะว่าออกซิเจนเนี่ยเป็นตัวสำคัญมากในการสลายคราบเก่าแล้วก็ไปสร้างคราบใหม่
อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะ
ฉะนั้นในช่วงที่เขากำลังจะนอนเนี่ย
อือฮึ
เราแนะนำว่าควรมีการขยายพื้นที่ให้ได้ตามอัตราส่วนที่เราแนะนำคำถามก็คือว่าเอวันนั้นเจอเกษตรกรครับเกษตรกรถามว่าจารย์
ค่ะ ค่ะ <laughs>
อ่า จะแนะนำให้แค่สามสิบหกเนี่ย พื้นที่ผมเหลือเยอะเลย ผมใช้สี่สิบเลยได้ไหมห้าสิบเลยได้ไหม
ถ้า
เออ
ถ้าเป็นพี่พี่ก็จะตอบว่าได้ <laughs> ถ้าเป็นพี่พี่จะตอบมาได้เพราะว่าเหมือนกับยิ่งขยายเยอะอาจจะยิ่งดีหรือเปล่าแต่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  <laughs> มันจะมีแต่ทุกครั้งค่ะ
อ่า ถูกต้องครับ ถูกครับอีแต่เนี่ยสำคัญมากพี่ดาว
ใช่ค่ะ
อ่าประเด็นก็คือน้องจะเพิ่มแต่ให้พี่ดาวอย่างนี้ครับคุณสามารถทำได้หมดนะครับทำเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าอย่างที่น้องบอกคือ
อ่าฮะ ค่ะ อือฮึ
อ่าเกษตรกรเป็นตัวตัวเป็นผู้กระทำ
ใช่ค่ะ
นะเราก็แค่ให้คำแนะนำ
ให้คำแนะนำอ่าฮะ
เฉยๆนะครับทีนี้คำถามก็คือว่าทำไมเราถึงไม่ควรที่จะขยายให้มากกว่านี้หนึ่งก็คือเรื่องของอาหารครับ
ใช่เปลืองหม่อน
เพราะว่า ใช่ครับเปลืองหม่อนเป็น
ง่ายๆเลยเปลืองหม่อนค่ะ
<laughs> อันดับแรกเลยก็คือยิ่งมันกว้างปุ๊บเนี่ย
อือฮะ
หม่อนที่ใช้ก็จะเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ
ข้อที่สองก็คือสัตว์พวกนี้ครับเป็นสัตว์สังคมระดับหนึ่งแปลว่าอะไร
อือฮึวิสัตว์สังคม
<laughs> อ่ะพี่ดาวผมถามว่า
ชอบตั้งวงเหมือนเรานี่หว่า
<laughs> ผมน้องถามพี่ดาวอย่างนี้ครับถามว่าพี่ดาวนั่งกินข้าวคนเดียวกับนั่งกินข้าวกับเพื่อนอันไหนอร่อยกว่ากัน
โอ๊ยกินหลายคนซีซีแซ่ปะ
ถูกต้องครับแมลงพวกนี้มีลักษณะเหมือนกันครับก็คือว่าอ่าเวลาเขาอยู่ด้วยกันในในปริมาณ
อือฮึ
ปริมาณหนึ่งก็คือไม่ได้มากหรือน้อยจนเกินไปเนี่ยนะครับมันจะส่งเสริมการกินและการเจริญเติบโตของตัวเขาได้
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อืมเห็นเพื่อนกินก็อยากกินเหมือน่เพื่อนอ่า
ใช ครับ ประมาณนี้ครับฉะนั้นตอบคำถามว่าขยายมากกว่านี้ได้ไหมได้แต่
อ่าฮะ ได้เปลืองหม่อน
เปลืองบอลแล้วก็มันอาจจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตและการกินของเขาด้วยนั่นเองครับ
แล้วก็ ใช่ ใช่ค่ะก็เพราะฉะนั้นก็ถ้าที่สมเหตุสมผล
ใช่
สำหรับไหมไว้สี่ก็เพิ่มจากยี่สิบแปดเป็น
อ่า สามสิบหกครับเราทำไว้ทั้งหมดแล้วครับ
สามสิบหกผืน
<laughs> เชื่อเราดีกว่าครับง่ายดี
<laughs> เชื่อเรานะคะเพราะว่าเราได้มีการเหมือนกับทดลองก่อนที่จะนำไปเหมือนกับให้ความรู้กับเกษตรกรนะคะ
ถูกต้องครับอ่าทำตามที่บอกง่ายสุดครับอ่า
อือฮึ
อ่ะหลังจากนั้นครับเราขยายพื้นที่เรียบร้อยแล้วพี่ดาวสามสิบหกผืนเรียบร้อยแล้วจากนี้ไปเราก็จะเริ่มวางใบหม่อนละ
ค่ะ อือฮึ วางใบหม่อนอ่ะฮะ
อ่ะทีนี้ประเด็นก็คือว่าอีในกรณีการวางใบหม่อนเนี่ยก็ยังใช้หลักการเดิม
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าไหมนอนเยอะๆเนี่ย
อ่ะฮะ
อ่าอาจจะเด็ดใบหรือไม่งั้นก็อาจจะต้องหั่น
ใช่เพื่อ
ให้เขานิดนึง
เพื่อไอ้ลอยตัวที่ยังไม่นอนให้เขาขึ้นมากินได้ค่ะ
ใช่ ถูกต้องครับหลังนอกจากนี้ถ้าสมมติว่ามันดันนอนเยอะแล้วอันเนี้ยยิ่งจะต้องหั่นเพราะเหตุผลก็คือตามที่พูดแล้วแต่ว่าถ้ามันยังนอนน้อยๆอยู่โอเควางกิ่งเลี้ยงได้เลยทีนี้ครับมีนิดนึงพี่ดาวการเอาใบหม่อนที่จะมาเลี้ยงไหมจำได้หรือเปล่าครับ
อือฮึ อ่าฮะใช่ค่ะ อือฮึ วายวายวายห้ามมียอดมอนอยู่บนชั้นเรียงโดยเด็ดขาดนะคะ
ถูกต้องครับ
อันนี้คือแบบใช้ตัวหนังสือสีแดงขึ้นแบบถ้าขึ้นติดหน้าดาวได้นี่คือคงติดหน้าผากแล้วนะคะ
หลังนั่นแหละครับหนึ่งก็คือหม่อนอย่าอ่อนสองก็คือถ้าเป็นไปได้ล้างหม่อนนะครับ
อ่า ใช่ต้องล้างเพราะว่าช่วงนี้ฝน
อ่าเพราะว่า ใช่ครับแล้วก็วัยสี่เนี่ยอันเนี้ยสำคัญมากๆเพราะว่ามันจะไปส่งผลตอนสุดท้ายก็คือตอนวัยห้าตายอย่างที่ฟอร์ดบอกก็คือถ้าสมมติมันติดเชื้อปุ๊บเนี่ยถ้ามันติดเชื้อวันนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะไปตายวัยห้าขึ้นจอ
อือฮึ อ๋อใช่ ใช่
เพราะว่าเชื้อมันต้องใช้เวลาในการเจริญเติบโต
อ่าฮะมันมันไม่ได้แบบกินแล้วก็ตายเหมือนโดนสารพิษเนาะอ่าฮะแต่มันเหมือนกับเป็นการสะสมในร่างกาย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อ่าฮะ
ฉะนั้นเชื้อโรคจะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นระยะฟักตัวในตัวหนอนก่อน
อือฮึ
แล้วมันจะไปแสดงออกนู่นวันท้ายๆนู่นแล้วเกษตรกรก็จะ
ค่ะ อือฮึ
งงใหญ่เลย
อ่า
มันเป็นอะไรตายมันกินมาดีๆเลย
ครู ครูส่งเสริมรักโทรศัพท์แบบไม่หวาดไม่ไหวแล้วครูมันเป็นอะไร
<laughs> นั่นแหละครับอ่ะ
หม่อนงามจังหม่อนงามจังไง
อ่ะหลังจากนี้ครับถ้าสมมุติว่าเราวางสมมตินะสมมุติว่าเราได้เลี้ยงนะพี่ดาว
อ่าฮะค่ะ
เราก็จะบอกว่าอ่ะสุดท้ายในกระบวนการเลี้ยงเราต้องทำอะไรครับ
อ่าฮะ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการปรับสภาพ
นี่ค่ะเหมือนเดิมค่ะ ครูใหญ่ของเราห้ามลืมห้ามลืมครูใหญ่เด็ดขาดนะคะหลังจากการเลี้ยง
ใช่ครับเทอร์โมมิเตอร์จะเป็นตัวกำหนดนะครับว่าเราควรที่จะปรับสภาพหรือเปล่า
อ่าฮะใช่ค่ะ
ตัวเลขยังเท่าเดิมครับพี่ดาวความชื้น
ความชื้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับถ้ามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราไม่จำเป็นที่จะต้องปรับสภาพเนาะแต่ถ้าน้อยกว่า
ใช่ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังคงปรับสภาพการปรับสภาพก็ยังคงเป็นการคลุมผ้าอยู่คลุมโดยตรงได้ไม่จำเป็นต้องทำหลังคานะครับเพราะน้องน้องยังไม่ได้นอน
อือฮึ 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 ค่ะใช่ค่ะ
ประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้พอเข้าสู่ช่วงบ่ายพี่ดาว
ค่ะ อ่าฮะ
อ่ะตอนนี้เราเลี้ยงเช้าเสร็จแล้วไปนอนเล่นละละละลังได้
ค่ะ อ่าฮะหลังจากนี้หลังจากนี้ไปอ่าฮะหลังเที่ยงนี้ไป
อ่า สมมุติว่าไหมใกล้นอนละ
อือฮึ
ไหมไหมแบบงัวเงียงัวเงียเนาะเดินช้าไม่กินเริ่มสร้างใยละบางส่วนเริ่มนอนแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเราเราจะต้องทำต่อก็คือว่า
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อ่าในช่วงนี้ถ้าเราพิจารณาว่าใบหม่อนที่เราให้ไปตอนเช้าเนี่ยมันหมดแล้วมันไม่สามารถกินได้แล้วอาจจะโรยให้ได้นิดนึง
อือฮึ อ่าให้อีกค่ะ
ใช่ครับในกรณีที่ไหมมันนอนแบบ
ค่ะ
โอเคแล้วไหมมันไม่มีตัวกินแล้วอันนี้เราแนะนำให้มีการโรยปูนขาวได้เลย
สนิท อ่าฮะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเพื่ออะไรเพื่อลดความชื้นนั่นเองครับประมาณนี้นะครับ
อ่าฮะ ค่ะ อาจจะมีบางบ้านเนาะที่เมื่อเช้าอาจจะโรยไปละเพราะว่าบางบ้านก็นอนก่อนบางบ้านก็อาจจะนอนบ่ายนี้นะคะเพราะฉะนั้นขั้นตอนไหมนอนเนี่ยมันก็จะ
อ่าใช่ครับ ถูกต้อง ถูกครับ
step คล้ายๆไหมวัยสาม
ถูกต้องพี่ดาว
นะคะ หลังจากนอนแล้วก็โรยปูนขาวเพื่อลดความชื้นในกองไหมนะคะเพราะไม่อย่างนั้นตัวที่ตื่นก่อนนะคะ <laughs> มันก็จะแอบมามอยกินใบหม่อนก่อนนะคะอ่าฮะ
ถู กครับอ่าฉะนั้นย้ำนิดนึงว่าสามประโยชน์สำคัญของการโรยปูนขาวก็คือหนึ่งก็คือลดความชื้นที่กองหม่อน
ปูนขาวเหมือนเดิม ค่ะ ค่ะ
อ่าทำให้ใบหม่อนแห้งข้อที่สองก็คือลดความชื้นที่ผิวหนัง
ค่ะ
ข้อที่สามก็คือเป็น marker คือเป็นตัวที่บอกเราว่าอ่ะอีตัวนี้ลอกคราบหรือยังนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่านี่คือสามประโยชน์ที่เราใช้สะอาด
อ่าฮะ ปูนขาว
ปูนขาว
อ่าฮะแต่ทุกท่านจำได้ไหมคะเมื่อวันศุกร์เรามีภาพน้องนอนกับน้อง
ตื่น
ตื่นนะคะเดี๋ยวอันนี้ไม่แน่ใจว่าจำได้ไหมน้องตื่นปากใหญ่น้องนอนปากเล็ก
อ่า เดี๋ยวรอบนี้รอบนี้พี่ดาวพี่ดาวจะเห็นว่าปากมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
ใช่ใช่แล้วตัวน้องก็จะใหญ่ขึ้นด้วยนะคะอ่า
ถูกต้องครับอ่ะทีนี้หลังจากนี้ก็คือโอเคถ้าสมมติว่าเย็นนี้เรามีการโรยปูนขาวเรียบร้อยแล้วเนาะพี่ดาวแม่ไม่มีเลี้ยงหรือว่าบางบางบางท่านอาจจะเลี้ยงได้
ค่ะ เหมือนเดิม อือฮึ ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าในกรณีที่ไหมน้องน้องยังไม่ยังไม่ได้นอนสนิททั้งหมดนะก็ยังมีตัวกินอยู่
ค่ะ อ่าฮะ
อ่าแล้วก็อาจจะไม่ต้องโรยปูนขาวก็ไปโรยพรุ่งนี้เช้า
อ่าฮะ
นะครับอ่ะตอนนี้เรากลับไปพี่ดาวกลับไปนอนละ
ค่ะ กลับไปนอน เราจะกลับไปนอนแต่ก่อนกลับไปนอนอย่าลืมอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือครูใหญ่นะคะ ดูเทอร์โมมิเตอร์ด้วยไม่ว่าไหมจะนอนไหมจะตื่นหรือไหมปกติที่เราต้องเลี้ยงเนี่ย
ถูกครับ
ก่อนที่เราจะกลับบ้านออกจากโรงเลี้ยงไหมไปก็ให้เช็คเทอร์โมมิเตอร์ก่อนเนาะว่า ตอนนี้ความชื้นเป็นเท่าไหร่เหมาะสมกับไหมของเราในวัยนั้นๆไหมเพื่อทำการปรับสภาพโรงเลี้ยงนะคะ เพื่อให้หนอนไหมของเราเนี่ยแข็งแรงและเจริญเติบโตสมวัย
ถูกครับ ถูกต้องครับอ่ะพี่ดาวพอเป็นวันพรุ่งนี้อ่าพรุ่งนี้เช้าแล้ววันที่สิบเจ็ดอ่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ พรุ่งนี้เช้าอ่าฮะสิบเจ็ด
เราตื่นมาใส่บาตรเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ เหมือนเดิมค่ะทุกท่านกินร้อนช้อนกลางล้างมือก่อนเข้าโรงเลี้ยงไหม
<laughs> อ่า ถูกต้องครับ
<laughs> ล้างมือทำความสะอาดร่างกายให้สะอาดหมดจดแล้วก็เข้าไปโรงเลี้ยงไหมค่ะ
ถูกครับ อ่าให้สังเกตครับถ้าสมมุติว่าหนอนที่มันอ่านอนสนิทเรียบร้อยเนี่ยแล้วเรายังไม่ได้โรยปูนขาวอ่าพรุ่งนี้เช้าให้โรยปูนขาวได้เลยนะครับแล้วก็ดูว่าอ่าน้องโอเคหรือเปล่านะครับแต่ถ้าสมมุติว่ากรณีที่น้องเริ่มตื่นแล้วนะครับอันไหนคนไหนที่ไหมนอนตั้งแต่เช้าวันนี้หรือว่าตอนบ่ายๆอย่างเงี้ยครับมันอาจจะเริ่มมีบางส่วนเริ่มตื่นแล้วนะครับถ้าไหมตื่นเนี่ยเราก็จะโรยปูนขาวอ่าขออภัย
อือฮึ ค่ะ ค่ะก็โรย อ่าฮะค่ะ อือฮึ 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 ค่ะ ปูนคลอรีนค่ะ
ปูนคลอรีนพี่ดาวอ่าฉะนั้นอ่าก็ลองดูสภาพอันนี้อันนี้สิ่งที่ห่วงสิ่งที่เป็นกังวลก็คือว่าความชื้นในโรงเรือนพี่ดาว
อือฮึค่ะ
อ่าเพราะว่าเราเคยคุยกันแล้วว่าความชื้นเนี่ยมีผลโดยตรงเลยกับการลอกคราบของน้องไหมนะครับ
อืมค่ะ
อ่าก็คือโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราจะบอกว่าอุณหภูมิในโรงขออภัยความชื้นในโรงเรือนขณะที่เขานอนเนี่ยควรจะอยู่ที่สัก
ความชื้นค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าให้มันต่ำกว่านี้แล้วก็อย่าให้มันมากกว่านี้จนเกินไปเนาะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
อ่าพี่ดาวเพิ่มเติม
ก็สำหรับมันก็อาจจะมีบางบ้านเนาะที่พรุ่งนี้ไหมจะตื่นเช้าตอนเช้าเนี่ยไหมจะเป็นไหมตื่นนะคะแต่สำหรับบางบ้านเนี่ยอาจจะเป็นไหมนอนนะคะก็อยากจะให้เกษตรกรนะคะสังเกตไหมของตัวเองบนชั้นเลี้ยงเนาะให้ดีว่ามันมีไหมที่ทั้งนอนทั้งตื่นหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญเนาะการคัดแยกนะคะถ้าสมมุติยังมีไหมที่ยังไม่นอนพร้อมเพื่อนเราอาจจะมีการเหมือนกับให้ใบหม่อนนะคะเพื่อให้เขาแยกออกมาเลี้ยงอีกต่างหากเนาะ
ใช่ครับ ถูกครับ ถูกครับ อ่าล่อเขาครับ
รอเขาค่ะแล้วพอหลังจากนั้นพอเขานอนแล้วเนี่ยตื่นมาเนี่ยก็เหมือนที่ฟอร์ดเคยเล่าให้ฟังว่าก็ควรจะเลี้ยงรอกันรอกันแล้วค่อยเลี้ยงนะคะพอเขาตื่นมาเป็นไหมไว้ห้า
ถูกครับ ถูกครับ อ่าอ่าย้ำไว้ก่อนความจริงแล้วรายละเอียดเราจะคุยวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าสมมุติว่าบ้านไหนเขาดันตื่นตื่นก่อนเนี่ยฟอร์ดย้ำไว้ว่าไหมอด
อือฮึ ค่ะ อ่าใช่ รอ
ไหมรอได้แต่เขารอได้แค่
ค่ะ สี่ชั่วโมงอ่าฮะ
ถูกต้องครับ
ก็อย่าปล่อยให้ให้นานกว่านี้เนาะเพื่อความสม่ำเสมอแล้วก็ลดการเกิดแบบโรคของไหม
ถูกครับ อ่าการอ่อนแอของเขาฉะนั้นอาฟอร์ดยืนยันนะครับว่าถ้าไหมตัวไหนที่เขาตื่นก่อน
อ่าฮะ
ถ้าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยอ่าให้ให้ให้รีบจัดการเลยหนึ่งก็คือทำให้การอ่าแยกคัดแยกหนอนแล้วก็ให้โรยปูนคลอรีนเพราะว่าอะไรเพราะว่าวัยสี่เนี่ยเป็นช่วงที่ผนังลำตัวเขา
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
อ่อนแอมากๆเพราะว่าอะไรเพราะเราจะสังเกตเห็นได้ว่าอ่าเวลาเขาติดเชื้อเนี่ยพี่ดาวมันจะไปแสดงออกช่วงท้ายเยอะมาก
อ่อนแอใช่ค่ะ อือฮึ ใช่ใช่
ฉะนั้นช่วงช่วงวัยสี่เนี่ยสามนอนหรือว่าสี่ตื่นเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเลย
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ฉะนั้นถ้าช่วงนี้แข็งแรงโรคก็จะไม่ค่อยเข้า
อือฮึ
อ่าถ้าช่วงนี้อ่อนแอเจ๊งเลยครับ
อือฮึ ค่ะเราก็จะเรียกเขาว่าแบบเข้าสู่ไหมวัยแก่อ่า
ฉะนั้น ใช่ครับอันนี้อันนี้เป็นช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่ฟอร์ดค่อนข้างให้ความสำคัญระหว่างสามนอนอ่าสี่นอนตื่นเป็นห้านะครับฉะนั้นอันเนี้ยขอให้เกษตรกรใส่ใจนิดนึงนะครับไม่ไม่อยากให้มันพลาดเพราะว่าไหนๆเราก็เหนื่อยกับมันมาตั้ง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ใช่ตั้ง
ตั้งเป็นอาทิตย์แล้วว่า
ใช่เจ็ดวันแล้วนะ <laughs> เรา
ใช่ครับฉะนั้น
เราแบบดูแลเขามาเจ็ดวันแล้วอะค่ะแล้วก็ต่อจากนี้ไปอีกประมาณ
อีกครึ่งทาง
อีกครึ่งทางอีกประมาณสิบวันได้กว่าที่เขาจะแบบทำรังสมบูรณ์อะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกนิดเดียวเราก็จะได้เงิน
อ่า เจ็ดวัน เสร็จใช่ ครับ น่าเรามาด้วยกันครึ่งทางแล้วครับ
<laughs> เราจะได้เงินแล้วใช่เรามาด้วยกันครึ่งทางแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ดูแลเขาดีๆค่ะ
ฉะนั้น ใช่ไม่อยากไม่อยากให้พลาดตรงนี้เนาะครับอ่ะ
อือฮึ ค่ะ
ส่วนรายละเอียดส่วนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟอร์ดขออนุญาตยกเป็นวันพรุ่งนี้แหมเดี๋ยวจะไม่มีใครมานั่งฟังเราถ้าบอกวันนี้หมดครับ
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะ เป็นบางบ้านก็จะเป็นไหมไว้ห้าละเราก็จะมาบอ่กเทคนิคในการเลี้ยงไหมไว้ห้าวันแรก
ใช ครับ ใช่
หรืออีกอันหนึ่งก็คือไหมที่นอนแล้วก็จะตื่นเดี๋ยวเราก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากกันแบบนี้ทุกๆวันนะคะ
ครับ อ่า ใช่ครับก็น่าจะประมาณนี้เนาะพี่ดาวครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าฉะนั้นช่วงช่วงนี้ช่วงของฟอร์ดก็น่าจะน่าจะจบได้ประมาณนี้ฉะนั้นช่วงต่อไปครับทุกคนรอคอยมาก
อ่าฮะค่ะ คำถามคาใจวัยรุ่นค่ะมีคำถามมาไหมเอ่ยขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะ
<laughs> อ่า เอาเลยครับพี่ดาว
สวัสดีอุ๊ยสวัสดีค่ะครูพิสมัยวันนี้ทำไมครูครูไปอยู่ไหนคะ
คุณ
<laughs> ครูไม่มาเป็นแม่ยกให้ดาวเลยนะคะสวัสดีคุณสุดาวันนะคะสวัสดียายนิ่มน้องตั้นนะคะขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีพี่นุชนะคะสวัสดีทุกๆคนสวัสดีทั้งสามสิบท่านนะคะ ใครมีคำถามสามารถสอบถามเรามาได้เลยนะคะทุกคำถามมีคำตอบแน่นอนถึงแม้ไม่ได้ตอบวันนี้วันพรุ่งนี้มาตอบแน่นอนค่ะ
อันนี้พี่ดาว
อ่ะ อันนี้
เราต้องสารภาพก่อนครับ
<laughs> ขอสารภาพบาปค่ะ <laughs> ขออนุญาตสารภาพบาปนะคะดาวกับฟอร์ดนะคะด้วยความที่เราเมามันในการตอบคำถามนะคะเราก็จะลืมทุกๆวันเพราะฉะนั้นวันนี้เราเอามาไว้ข้างหน้าเราเลยค่ะตอนแรกกระเจ้าติดหน้าผากไว้ค่ะกลัวลืมนะคะ <laughs> อ่ะอันนี้นะคะจากคำถามเรื่องเทอร์โมมิเตอร์เป็นคำถามพิเศษจากครูพิสมัยนะคะแล้วก็วันนั้นผู้ที่ตอบคำถามถูกนะคะก็จะเป็นเกษตรกรที่ชื่อคุณกาญจนานะคะครูพิสมัยฝากของรางวัลให้นะคะเป็น
ใช่ เป็น
กระชอนตักปลาไม่ใช่
<laughs>
<laughs> บ้าเหรอ อันนี้คือสิ่งสำคัญ เมื่อตอนไหมนอนและไหมตื่นนะ
ถูกครับ
ใครรู้มั่งมันคืออะไรคะมันคืออะไรไม่ใช่ที่สอยมะม่วงนะความยาวมัน ยังไม่ได้นะคะ <laughs> ใครรู้มั่งคะใครรู้มั่งคะว่ามันคืออะไรมันคืออะไร
มันคือที่
<laughs> มันคือที่สำหรับไว้ใช้โรยเอ่อปูนขาวแล้วก็ปูนคลอรีนนะคะ
ปูนขาวกับปูนคลอรีนครับ
เมื่อไหมนอนโรยปูน
นี่
ขาว ไหมตื่นโรยปูนคลอรีนก็อันนี้ก็จะแบบเหมือนกับช่วย
คอลีน
เราเนาะทำงาน เพราะว่าชั้นเลี้ยงเรามันก็จะยาว ถ้าอย่างแบบเออไซส์ไซส์สั้นๆแบบดาวนะ
ถูกครับ
ก็จะแบบเป็นสิ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกดาวมากเลยนะคะ ในการโรยนะคะ คุณกาญจนาสามารถ มารับที่ส่งเสริมหรือติดต่อที่ครูครูแคบหมูนะคะ
แคบหมู
<laughs> เพราะว่าคุณกาญจนาอยู่ในพื้นที่ของครูแคบหมูนะคะ <laughs> ยังไงเดี๋ยวดาวนะคะ จะฝากครูแคบหมูไว้นะคะ
โอเค
โอเคค่ะ วันนี้วันนี้นะ <laughs> วันนี้มันต้องมีแบบความผิดปกตินิดไม่นิดหรอกเรารู้ว่าวันนี้สิบหกตุลาสองห้าห้าหกเอ้ยสองห้าหกหก แล้ววันนี้ตัวเลขเราเยอะมากนะคะ ขยายพื้นที่จาก ยี่สิบแปด นะคะ เป็น
สามสิบหก
สามสิบหก นะคะ ความชื้นระหว่างไหมนอนนะคะ คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
หืม ความชื้น
เอ้ย ไหมนอน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระหว่างแบบว่าไหมตื่นนะคะ เราก็จะมามีอีกตัวเลขนึงนะคะ ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ได้ความชื้นเท่าไหร่ ตัวเลขเยอะมากนะคะ วันนี้เข้าใจนะคะ ว่าเกษตรกรอาจจะแบบเออไปดูเทอร์โมมิเตอร์อยู่เนาะ ไปดูตัวเลขนะคะ ขำๆนะคะ แซวๆขำๆนะคะ อ่าถ้าหากจบไลฟ์นี้นะคะ แล้วเกษตรกรมาดูย้อนหลังอะค่ะ ก็สามารถฝากคำถามไว้ได้นะคะ เรานี่จะมาตอบทุกวันเลยนะคะ
ถูกครับ
โอเคค่ะ น้องฟอร์ด วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะ
ได้ครับก็ยังยังคงคอนเซปต์เดิมของเรานะพี่ดาวครับ
อ่าฮะ ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ
ว่า อ่า
ยายนิ่มบอกคุยสนุกชัดเจนเข้าใจง่าย
โอ้ยขอบคุณขอบคุณแม่ยกนะคะ ขอบคุณคุณยายนิ่มน้องตั้นนะคะ ที่ เม้นมาว่าคุยสนุกชัดเจนเข้าใจง่าย ขอบคุณมากเลยค่ะ ไม่คือเราจะบอกว่าไม่เฉพาะคำถามนะคะ ที่สามารถเม้นได้ คือแนะนำเราหรืออยากให้เรามาเล่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เกษตรกรหรือผู้ชมอะค่ะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ ส่งแชทมาก็ได้หรือใต้โพสต์นี้ก็ได้ค่ะ
ถูกครับ ใช่ครับเป็นการพูดคุยกันสื่อสารนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า หลักๆเลยก็คือเราอ่ะอยากจัดรายการเพื่อเป็นการสื่อสารกับเกษตรกรได้ให้มันรวดเร็วแล้วก็ตรงจุด
อ่าฮะใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เป็นเหมือนกับอีกหนึ่งช่องทางเนาะที่เกษตรกรแบ่บมีปัญหา
มากที่สุดนะครับ ใช
ไม่รู้จะคุยกับใคร ไม่รู้จะปรึกษาใคร แล้วก็เนี่ยมันเกิดนะ ตอนเนี้ยครูโอ้โหเหมือนเราเข้าใจนะคะ การเกิดปัญหาเนี่ย เราก็เหมือนกับวิตกกังวล
ถูกครับ
กลัว แล้วก็อยากจะแก้ปัญหาให้มันรวดเร็ว ซึ่งรายการยุคทองของการเลี้ยงไหมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ เพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้มาพูดคุยกับเราค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเรามีความเชื่อครับพี่ดาวเราเชื่อว่าความรู้
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับจะเป็นสิ่งที่นำพาให้พวกเราก้าวเข้าสู่ยุคทองของการเลี้ยงไหมได้อย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนั่นเองครับ
ยังยืนค่ะฟอร์ดย้ำทุกครั้งนะคะ เราต้องการให้ทุกท่านมีรายได้ดีนะคะ มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนไปพร้อมๆกับจุลไหมไทยค่ะ
ครับผมพี่ดาว
อ่ะฮะ เกษตรกรนะคะสามารถติดตามรายการยุคทองของการเลี้ยงไหมนะคะ ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หลังทานข้าวเที่ยงเวลาเที่ยงครึ่งนะคะ ที่เพจไหมจุลนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาพบกันในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดาวกับ
ฟอร์ดครับ
ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ